5 หน่วยงานกระทรวงแรงงานจังหวัดลพบุรีครับเดินหน้าลงพื้นที่วอนขอแรงงานไทยในอิสราเอลให้รีบกลับบ้านหลังจากสถานการณ์การสู้รบรุนแรงและขยายพื้นที่เป็นวงกว้างครับ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลพบุรีประกอบด้วยนางภัทรานิษฐ์เขียวรอดแรงงานจังหวัดลพบุรีนางสาวอนงนุชมีสิริจัดหางานจังหวัดลพบุรีนางสาวยุวดีก้าวเอี้ยนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานลพบุรีผู้แทนสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรีและผู้แทนสำนักงานประกันสังคมจังหวัดลพบุรีครับร่วมกันลงพื้นที่ที่อำเภอเมืองลพบุรีอำเภอโคกสำโรงและโคกเจริญพบกับครอบครัวของคนงานไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลวอนขอให้เดินทางกลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัยของคนงาน โดยมีปลัดอำเภอเมืองลพบุรีโคกสำโรงและโคกเจริญพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปกครองนะครับร่วมกันลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ได้แจ้งให้ญาติของคนงานทราบว่าขณะนี้สถานการณ์สู้รบรุนแรงมากยิ่งขึ้นและเป็นอันตรายต่อชีวิตและความปลอดภัยของคนไทยในอิสราเอลซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเดินทางภายในประเทศและกระทบต่อกระบวนการอพยพเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องคนงานไทยครับจึงขอให้ญาตินั้นช่วยแจ้งให้พี่น้องคนงานที่ยังตัดสินใจทำงานอยู่ในพื้นที่อิสราเอลเปลี่ยนใจกลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุด โดยจัดหางานจังหวัดลพบุรีได้วิดีโอคอลกับพูดคุยนะครับกับคนงานไทยเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับทั้งมีมาตรการนะครับในการช่วยเหลือเยียวยาคนงานไทยที่กลับจากอิสราเอลหากประสงค์จะทำงานยังมีงานเกษตรหรืองานใกล้เคียงกับงานที่อิสราเอลในประเทศอื่นให้ทำอีกนะครับอย่างเช่นเกาหลีใต้ไต้หวันและกรีซเป็นต้นหรือหากไม่ประสงค์จะทำงานในต่างประเทศก็ยังมีงานให้สามารถเลือกทำหรือฝึกทักษะพัฒนาต่อยอดได้จึงขอวอนให้ไตร่ตรองให้รอบคอบโดยคำนึงถึงชีวิตและความปลอดภัยสูงสุดของตัวเองเป็นลำดับแรกโดยจังหวัดลพบุรีครับมีคนงานไทยที่ไปทำงานในอิสราเอลจำนวน 14 รายขณะนี้เดินทางกลับประเทศไทยแล้วจำนวน 5 รายครับ